มานี่เร็ว ซีแซดมานี่เร็ว วาลิต้ามานี่โค้ดโค้ด มานี่เร็วลูกมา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 หาพ่อเร็ว มานี่มานี่ก่อนไม่เอานั่งนั่งนั่ง นั่ง นั่งนั่ง มานี่เร็วซีแซด ซีแซดหนูมานี่ มานี่เร็ว มานี่เร็ว อืมสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ ผมอยู่ทุ่งนาครับวันนี้ก็มาคุมงานก่อ มาคุมงานนะครับวันนี้ ซีแซดสวัสดีสวัสดีก่อนสวัสดีกันหนูสวัสดีคุณอาก่อนเร็ว สวัสดีลูก สวัสดีโค้โค้สวัสดีก่อนวันนี้สวัสดีครับก่อนสวัสดีข้าก่อนเร็ว สวัสดีข้าก่อน สวัสดีข้าก่อนเร็วเออนั่งกับพ่อก่อน นั่งกับพ่อก่อนเร็ว อืม อืม ไม่เอาเอ้ยบาเลต้ามึงไม่เอาไม่เอา โอ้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 เฮ้ยโอ้ย เดี๋ยวก่อน ไอ้บาเลต้า ออกไปก่อน ออกไปก่อนเดี๋ยวพ่อเออ นี่ <laughs> ออกไป อืม สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีกับบรรยากาศ กับท้องทุ่งนาภาคอีสานจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้ผมมาเตรียมพื้นที่จะทำเกษตรกรรมตามที่ผมคิดฝันวาดฝันไว้ครับ กับพื้นที่นา เอ่อตรงนี้ผมจะทำเป็นบรรยากาศสวนกล้วยหอมครับกล้วยหอมทองครับ พืชเศรษฐกิจที่ผมไปดูงานกับกับแก้มาที่จังหวัดปทุมธานี นะฮะ กำลังจะยกล่อง ยกล่องไถยกล่องนะฮะเพื่อที่จะปลูก กล้วยหอม เป็นพืชเศรษฐกิจเพื่อ ที่ผมตัดสินใจลงเป็นกล้วยหอมนะฮะ ตอนนี้มีลูกสาวกับลูกชายสามตัว วิ่งเล่นด้วยเป็นเพื่อนแดดมากเลยครับจังหวัดอุบลไม่ทราบว่าแถวบ้านท่านแดดหรือเปล่านะครับ นะฮะ ที่อุบลแดดมากเลยนะฮะ เดินมาดูผมเจาะบ่อบาดาลไว้นะครับ กำลังจะมาดูว่าบาดาลผมน้ำมันไหลไหม ธรรมชาติของอของการทำ ไร่ทำสวนนี่นะฮะเราจะต้องมีน้ำ เพื่อมาหล่อเลี้ยงนะครับ ผมขุดเจาะบ่อบาดาลนะครับเป็นที่เรียบร้อย ลง submerse แล้วนะครับ submerse ก็คือเครื่อง ที่จะ ดูดน้ำออกจากบาดาลขึ้นมา เพื่อใช้ในการเพาะปลูกนะครับ แดดมากเลยครับที่อำเภอพิบูลบ้านนาแกครับ วันนี้เดี๋ยวผมสักครู่เดี๋ยวก็เอารถยกเอ่อรถแมคโครมาขุดสระขุดบ่อ ตรงนี้ใต้ต้นกกว่านะครับ ผมจะมีบ่อปลาขนาดเล็ก ประมาณสามสิบเมตรคูณ ยี่สิบเมตร นะครับเพื่อที่จะ ไว้ปล่อยปลาธรรมชาติ เป็นสระไม่ลึกครับเป็นบ่อเล็กๆไว้สำหรับรอ เอาน้ำหล่อเลี้ยงในเวลาฤดูแล้งนะครับ แล้วพอถึงเวลาพักพวกผมมาเที่ยวยามหา ผมก็จะพาโดดโดดกกว่าลงหนองสระตุ้มมวนซืน <laughs> กินเหล้าสูบปลา <laughs> ครับบรรยากาศดีครับอากาศแต่มันวันนี้อากาศร้อนไปหน่อย ไอ้ซีแซด อ่า ทุ่งนาผมครับนี่ครับบรรยากาศ ด้านหน้าติดถนนใหญ่นะครับหา ระยะ ของ สวนกล้วยผมนี่น่าจะประมาณแปดร้อยเมตรนะครับ เออ ผมกำลังจะไถ เตรียมดินแล้วครับพรวนดินเป็นที่เรียบร้อย และหลังจากนั้นก็จะ ยกล่องยกสวนนะครับ ขุดบ่อปลา ทำ คอกหมู คอกเป็ดคอกไก่ครับ ผม ปรับที่ดินไว้ทำคอกวะคอกควาย เพิ่มขึ้นเรียบร้อยนะครับ มีโอกาสมาเที่ยวนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเด้อพี่น้องเด้อ มากินปลาหน้าไอ้จอนนี่นะครับมือปราบอินดี้พี่น้องเอ้ย มายาม มายามผม อ่ะไปโคนไป มาซีแซดไปเร็ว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  ไปไปไป ความสุขบนท้องทุ่งนาครับ กับชีวิตเกษตรกรจอนนี่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูเจ้าพญาเงินนะครับ แม่ แม่ควายแม่พันธุ์ควายไทย ได้มาจากจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ไอ้สามตัวนี้ก็หมาพันธุ์แชมป์นะครับ ลาบราดอร์ ทายาทเจ้าปูซาน บรรยากาศดีครับพี่น้องครับตรงหน้า นี่ครับ <coughs> พญาเงินครับ ควายไทยแม่พันธุ์นะครับท้องสี่เดือนครับ อ่าสวัสดีลูก สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีพ่อก่อน สวัสดีครับ เจ้าพญาเงินนะครับ จากจังหวัดอุทัยธานีของท่านผู้กำกับอเนกเตาสุภาพ มอบให้มา ไว้ครอบครองและดูแลหนึ่งตัวนะครับเป็นควายสายพันธุ์ลูกเจ้าพญาหงส์ จากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับกับแม่ขาวอุทัยธานี ตอนนี้อายุได้เกือบสองปีนะครับ ท้องเงินอุทัย เงินอุทัยอยู่ในอยู่ในท้องนะครับทายาทเงินอุทัยอยู่ในท้องนะครับสี่เดือนนะครับ กินหญ้าหน่อยลูกไม่กินครับ เอาครับมีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดอุบลนะครับเด้อ มายามฟาร์มทงหน้ามือปราบครับ บรรยากาศดีหลาย ล่มมอยบอยเดี๋ยวผมสิก้อยปลาสู้กินพี่น้องเลย อ่ะ มีโอกาสมายามกันครับ เดี๋ยวผมไปทำเฮ็ดเบียกเฮ็ดเฮ็ดเบียกเฮ็ดหน้าเฮ็ดเฮ็ดเบียกเฮ็ดงานก่อนนะครับเด้อ คุมงานก่อสร้างก่อนนะครับ เดี๋ยวดูน้ำก่อนครับน้ำผมไหลไหม ไปดูเพราะผมให้ช่างเขาเจาะบาดาลไว้ทิ้งไว้นะครับไม่รู้ว่ามันไหลหรือเปล่า ส่วนรถไถรถแมคโครก็กำลังดำเนินการแมคโครเดี๋ยวมาตอนบ่าย เดี๋ยวตอนบ่ายผมขุดบ่อเสร็จเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ลงให้ดูอีกนะครับ ชีวิตเกษตรกรครับ
อย่าบีบสิมันเปียกแม่ เราไปนั่งอย่าหมุดอย่าหมุด
โอ้ยน้ำคือไหลคอยแต่ อ้าวเออ
นี่
ยังมันคือไหลคอยได้
ผมเอาไฟมันบ่ถึงอย่างนี้
ฮะ
เพราะมันมาไกลแห้งนะ
บ่
ครับถ้าคืออยู่แถวผมติดมานั่นถ้าไกลปานนี้มันแทบที่บ่อยากออกพุ่นได้
เกี่ยวก็ไปอยู่ว่า
เกี่ยวเกี่ยว
มันเปียกกองลูก
อยู่คำไหลนี่ผมจ่อเฮียงกันสองหูเขาเดินไฟไปทอกันได้สองใส่นี่สิบ่หมุนเลย ดังเขาอืดอืดอืดคือจะว่าซ้ำเมือดออกแต่ว่าบ่ได้รอบมันมันสิไปได้รอบเครื่องนึงนะ ซ้ำเมือดเดี๋ยวนี้มันซ้ำเมือดแห้งเครื่องซ้ำ พอเราเข้ามาใส่ไฟอยู่หันมันไฟอยู่จาก
นั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่ง
เถียงหน้าลงมาหาหันมันเป็นสองสองคูณหนึ่งจุดห้านะผมเบิ่งมา
บอกว่าสิแก้ไขวิธีใดดิไอ้แนะนำมึงล่ะ
มีตั้งแต่เดินสายไฟออกไปกอมาจะเถียงตอนนั้นเลย
เอาเอาเอาลองแก้ไขดิมันยาวอยู่ได้หรอ
ออกมาจากตรงนั้นแต่ว่าสายมาไกลไปนี่ผมกับโบจักว่ามันสิมันสิสู่บ่เพราะว่าแต่เก่ามันเคยเดินมาสองสองเส้นนะนะ แต่มันไกล แต่เหตุที่เดี๋ยวมันมาพี่ อาพี่ดี
มันถือสายไฟนะไม่เฮ็ด
สายไฟมันสิซอดนั่นนั่น อาพี่ดี
นั่งลงนั่งลง
ลงอาบดี
เอาแล้วไอ้สายน้ำเงินนี่คือสายอย่างไร
สายลงไปหาคำเมิด
แล้วอันนี้คืออย่างไร
อันนี้คือมันมีคอนเนคเตอร์มันอยู่นี่กับตัว ตัวระบบตัดของมันน่ะนะ ตัวนี้มันคนละหลุมกับตัวนั้น ตัวนั้นมันสี่พันกวนเป็นสองสาย
อืม
ตัวนี้มันเป็นลงบรรนกไฟสี่สายนี่นี่ มันมันสีบอสอดนะนะรุ่นนี้สีบอมีสอดมันมันสายหัวมันจะมีสายกาวลงมันลงไปในซัมเมอร์
อืม
แต่รุ่นนั้นมีสีสอดไหลไปน้ำน้ำได้นะถ้ามันหัว
มันน้ำน้
ถ้ามันใส่แผ่นกินนี่รุ่นแบบแห้งที่เสียงเทิงนั่น ตัวละหมื่นหมื่นสองห้าร้อยนั่น ไฟแห้งสิบ่ จักสิออกซ้ำนี่บ่ออกนะแต่ว่าออกแห้งอยู่ตัวนั้นรุ่นนั้นแห้งหนึ่งทำได้
อ่าครับเดี๋ยวผมอ่าเฮ็ดเบียกก่อนนะครับเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมานั่นอีกเทื่อนึงครับ
จะเรียนน้ำ อาบดี